คือ ตอนตอนที่เกิดเรื่อง ตอนที่เกิดเรื่องค่อยๆคลืบคลานขึ้นมาขึ้นมาเนี่ย คนที่เข้าไปหาแม้แต่ชาวบ้าน เขาไม่ได้เข้าไปหาเพื่อผลประโยชน์เลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผู้สูญเสียไม่ใช่คนดัง เพราะผู้สูญเสียไม่ได้ไม่ได้มีรายได้อะไร เพราะผู้สูญเสียไม่มีกิจการ ผู้สูญเสียแค่เขาสูญเสียลูกเข้าไป ไม่ได้มีประโยชน์แอบแฝงอะไรเลย เริ่มต้นตั้งแต่วันที่น้องหาย เริ่มต้นตั้งแต่วันที่น้องหาย ณ ตอนนั้นคือไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงอะไรเลย มีแต่คนจะช่วย ญาติพี่น้องมีแต่จะช่วย เขาไปช่วย แล้วถามว่าจะมาทวงบุญคุณเหรอ ไม่ใช่หรอก เหมือนกับน้าเสริมที่น้าเสริมพูดว่าน้ำใจ มันไม่ใช่เงินที่เขาพูดน่ะ คุณต้องเห็นน้ำใจเขา ไม่ ไม่ใช่ว่าเขาออกมาพูดแล้วเขาต้องการเงินไม่ใช่ ชาวบ้านที่ไปตามหา ตามหาน้อง เขาไม่ได้ต้องการเรียกร้องอยากได้เงิน แต่เขาช่วยด้วยน้ำใจ อืม ที่เขาไปตามหาเขาช่วย ช่วยเพราะน้ำใจที่เป็นชาวบ้าน เออ เวลาผู้สูญเสียอยากจะให้ไปสืบคนนั้นคนนี้ เขาก็ให้ความร่วมมือ อืม ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี จะ จะสอบพยานคนนั้น จะสอบพยานคนนี้ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ให้ความร่วมมือกับผู้สูญเสียนะ จริงๆ อันนี้ในส่วนหนึ่ง ดังนั้นคนที่เข้าไปหาเนี่ย คนที่เข้าไปหาเขาแรกๆเนี่ย คือคนที่ คนที่เขาเข้าไปหาโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ อืม ไม่ได้หวังผลประโยชน์แต่อย่างใดเลย พอเขารู้ว่า เอ้ย เจอน้องแล้ว แต่ไม่ได้อยู่ในสภาพที่เราอยาก อยาก อยากจะเจอก็คือเจอน้องแบบยังมีชีวิตอยู่ พอถึงตอนนั้นเนี่ย พอถึงตอนนั้น ทำฌาปนกิจเสร็จเรียบร้อยก็ต่างคนต่างแยกย้าย อืม สวัสดีคุณหอมลานครับผม ทีนี้ พอผ่านไปจากการสืบพยานเนี่ย <coughs> พอผ่านไปจากการสืบพยาน มันก็จะค่อยๆเรียบเรียงว่าใคร ใครบ้างที่จะขึ้นไปเป็นพยาน ณ ตอนนั้นเนี่ย เขาก็ยังทำด้วยใจนะ คนที่เป็นพยานแต่ละคนแต่ละคน คนที่เขาหา เขาทำด้วยใจ เขาไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรหรอก แต่เมื่อมันมีรายชื่อ มันมีรายชื่อให้ขึ้นไปเป็นพยาน ทุกคนก็ทำตามหน้าที่ โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน จะไปหวังผลตอบแทนอะไร คนผู้สูญเสียเขาไม่ ณ ตอนนั้นเขาไม่มีเงิน ไม่มีธุรกิจ จะไปทำการทำงานอะไร กรีดยางก็ไม่ได้กรีด รอแต่ รอแต่จะให้ไป ไปสอบปากคำ ญาติพี่น้องก็ไม่ได้ทำงาน อืม เพราะทุกคนก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาสอบ เอา เดี๋ยวคนนั้นไปคนนี้ไป จะไปนั่นไปนี่ก็หวาดระแวง อืม ส่วนญาติพี่น้องจะไปทำธุระอย่างอื่นมันก็ลำบาก เพราะว่าแต่ก่อนนะผู้สูญเสียเขาไม่มีรถ ทุกคนก็เข้าใจอยู่ แล้วแต่ก็ต้องพาไปนั่นพาไปนี่อยู่นะครับ แล้วจะไปเรียกร้องเอาเงินเขากับเขาตอนนั้นเหรอ มันก็คงไม่ใช่ มันก็มีแต่น้ำใจนี่แหละ จะบอกว่ามึง มึงจ้างกูไปตรงนี้ มึงเหมากูเลยพันสองพัน มัน เราเองเราก็พูดไม่ได้ เพราะเขาไม่มีรายได้ ก็ต้องไป ไปด้วยน้ำใจ นี่ นี่คือในช่วงแรกๆที่ ในช่วงแรกๆที่ ทุกคนช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ แรกเริ่มเดิมทีนะเป็นอย่างนั้น แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเป็นอย่างนั้น พอผ่านมาสักพักหนึ่ง เจ้าหน้าที่ก็ได้ข้อมูลสืบ ใกล้จะ ใกล้จะสมบูรณ์แล้ว ในช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ เขาเรียกว่าอะไร อยู่ในช่วงเวลาที่เขาก็รอ ในช่วงเวลาที่รอ รอพยานบางส่วน รอหมาย กระบวนการกำลังดำเนินการอยู่เนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ย ผู้สูญเสียก็ไม่ได้อะไร ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้จะไปสืบพยงพยานอะไรต่อ ไม่ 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 ไม่อยู่ในช่วงจังหวะนั้นแหละ มัน มัน มันหมด มันหมดช่วงนั้นไปแล้ว ก็มาอยู่แต่บ้านยาย ก็มาอยู่บ้านยาย ทำไมต้องมาอยู่บ้านยาย ก็มาคุยกันนี่แหละ อืม ศูนย์รวม ศูนย์รวมครอบครัว เครือญาติก็อยู่ที่บ้านตากับบ้านยาย ก็มาอยู่หน้าบ้าน เพราะอะไรรู้ไหม ณ ตอนนั้นเนี่ย พอเขารู้ว่า พอเขารู้ว่า คนที่ คนที่เจ้าหน้าที่เขาสงสัยเนี่ย นั่นคือพ่อพระเอก กระแสมัน feedback มันมันมันกลับเลย มันกลับเลย คนเขาไปให้กำลังใจพ่อพระเอกและแม่นางเอกกกอก คนขับรถไปโน่นนี่ ชาวบ้านชาวบ้านก็ไปแห่ไปที่บ้านพ่อพระเอกเพื่อไปให้กำลังใจ เพื่อไปให้ขวัญกำลังใจของพ่อพระเอกและแม่นางเอกส่วนผู้สูญเสียก็ไม่มีใครยืนอยู่เคียงข้าง นอกจากญาติญาติ เขาไม่รู้จะไปอธิบายไประบายกับใครไม่รู้จะไปพูดคุยกับใครก็ต้องมาคุยกับตากับยายมาคุยกับน้องๆที่ยังที่ยัง ที่ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่มันลำบากช่วงเวลาที่คุณแย่ ช่วงเวลาที่คุณไม่รู้สึกไม่สบายใจคุณเครียดคุณก็อยู่อยู่กับญาติพี่น้องณตอนนั้นเนี่ย คนเขาก็แห่ คนเขาก็แห่แห่เอาเงินไปให้พ่อพระเอกและแม่นางเอก เรื่องพวกนี้ผมผมเชื่อว่า ป๋าใช่แม่งคงคงจำได้ในช่วงที่เขาผูกแขนเห็นไหม แป๊บนึงนะ ในช่วงที่เขาเขาผูกข้อต่อแขน มีเงินคนก็เอาเงินมาให้วันหนึ่งได้หลายหมื่นนะ แต่ให้ใครรู้ไหม ให้กับคนที่ไม่ได้สูญเสียไม่ได้สูญเสียลูก อีผู้สูญเสียก็หน่อยว่าเฮ้ย ทำไม ทำไมเขาถึงไม่ ทำไมเขาถึงไม่มาหาฉันฉันลูกฉันตายทำไมต้องไปหาอีกคนหนึ่ง คนก็แห่ไปพอคนก็แห่ไปแล้วตัวเองตัวเองก็น้อยใจ ตัวเองอะน้อยใจน้อยใจว่าเฮ้ยลูกฉันตายแต่ว่าทำไมคนต้องไปโอ คนต้องไปโอไปให้กำลังใจนู่น ไอ้คนไอ้คนที่ ไอ้คนที่ หมายมันจะออกนู่น ไม่มีกลุ่มไม่มีใคร ไม่มีกลุ่มไม่มีใคร เพราะคุณเพราะคุณไม่เปิดรับใครเลย คุณไม่เปิดรับแม้แต่สื่อคุณก็ไม่อยากจะให้สัมภาษณ์ คุณไม่จะเปิดรับใคร อืม แล้วตอนนั้นมหากรรมกันหน่อยพอเริ่มมีคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่อยากจะเข้าหาคุณ เข้าเข้าหาผู้สูญเสียอยากจะไปให้กำลังใจโน่นนี่ คุณก็ไม่เอา ไม่เอาไม่สนใจ เพราะคุณคุณหน่อยแล้วไง คุณหน่อย มันก็จะเกิดข้อเปรียบเทียบว่า คนมาหาผู้สูญเสียน้อยมาก แต่คนเข้าไปหาพ่อพระเอกแม่นางเอกมืดฟ้ามัวดิน คนที่ยังเป็นขวัญกำลังใจให้อยู่ตลอดนั่นคือญาติพี่น้องนี่แหละ ญาติพี่น้องณตอนนั้นนะณตอนนั้น ไม่อยากจะเห็นคุณไม่อยากจะเห็นคนคนคนมาบ้านพ่อพระเอกนี่เต็มบ้านเต็มบ้าน รถแทบจะไม่มีจะจอดไม่มีที่จอด สำหรับผู้สูญเสีย ไม่มี คุณก็เลยไม่อยากเห็น คุณไม่อยากจะเห็นภาพเหล่านั้น เพราะว่าความน้อยเนื้อต่ำใจของคุณว่าเฮ้ยลูกฉันตายทำไมคนต้องไปโอบฝั่งนู้น วันๆก็คือมีแต่แบบแต่ไป แต่ไปนั่นแต่ไปนี่ คือพา ให้หนีออกจากบ้านกกอกไปซะ กูไม่อยากจะเห็นกูไม่อยากจะเห็นภาพคนคนไปให้กำลังใจสองผัวเมียนั้น แล้วผมถามหน่อยว่าณตอนนั้น น้าแต่จะน้าแต่จะทำมาหากินอะไร ไม่ไปไม่ไปก็ไม่ได้ อืมไม่ไปก็ไม่ได้ คือ มันจะไปรถใครอ่ะ มันจะไปรถใคร มันอยากหนีมันไม่อยากเห็น อืมก็ต้องช่วย ไปแต่ละวันแต่ละวันก็กรอกหูนั่นแหละผมจะบอกให้ ขับรถไปก็กรอกหู ก็ล้างสมองไปเรื่อยๆล้างสมองให้โกรธเกลียด ให้โกรธเกลียดพ่อพระเอกและแม่นางเอกไปเรื่อยๆ มันก็เป็นอย่างนั้น พอถึง พอถึงจุดจุดหนึ่งที่คนอยู่ในครอบครัวเนี่ย โดนล้างสมองจน ไม่อยากจะเข้าใกล้ พ่อพระเอกและแม่นางเอก อืม ทั้งๆที่เราไม่ได้ทะเลาะกันนะ กับพี่สาวคนโตนี้ไม่ได้ทะเลาะกันเลย <coughs> ไม่ได้ทะเลาะกันเลย แต่โดนพูดโดนกล่อมโดนล้างสมองอยู่ทุกวัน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  มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันชั่วอย่างนั้นมันเลวอย่างนี้ ใช่อยู่ คุณก็ล้างสมองไป แต่ถึงตอนหนึ่งอ่ะ มันต้องได้ใช้เงินไง มันต้องได้ใช้เงิน ญาติพี่น้องก็นั่งคุยกันอยู่หน้าบ้านอยู่บ้านยายสมควรนั่นแหละ ช่วงนั้นน้าต่ายก็ น้าต่ายก็ยังยังไม่ได้ยังไม่มีปัญหากับน้าต่ายนะผู้สูญเสียนะ ยายยายนี่แหละก็ออกความคิด คุยกัน ญาติพี่น้องคุยกันทั้งหมดนั่นแหละ เราหาของมาขายไหม พอถึงตอนนั้นเนี่ย ก็เริ่มหาของมาขาย ไปหาของมาขายไปหานั่นนั่นนี่มาขาย คนอยู่ในครอบครัวเนี่ยนะ ยายน้าตาย น้าแต่ ผู้สูญเสียเนี่ย ก็เอาของมาขายยายนี่คิดว่า ความคิดของยายเนี่ย ยายคิดว่า น้องๆลูกๆเนี่ย ขายของด้วยกัน ขายของด้วยกัน อืมต่างคนมีอันนั้นอันนี้มาขายช่วยกันขาย อืมช่วยกันขายของ เพราะว่าจะได้มีรายได้ อืมน้าแต่ก็จะได้มีรายได้ก็จะไม่บ้าขับรถไปไปนั่นมานี่เออมันก็จะได้ขายของของมันบ้าง น้าต่ายก็จะอาจจะได้ขายผ้าขาวม้าบ้าง ตอนนั้นยาย ยายก็อยากจะเอาของมาขายอยาก คืออยากจะหารายได้ อืม อยากจะหารายได้ช่วยลูกๆนั่นแหละ ก็ให้ไปทำเสื้อปลาส้ม เสื้อปลาส้มนั่นแหละ มาขาย ก็ลงทุนไปเกือบหมื่น อืม ก็ขายของไปเรื่อยๆเนี่ย ผู้สูญเสียก็ขายของได้ดีนะ คนก็มาอุดหนุนกระเป๋านกฮงนกฮูกเยอะนะ ก็มาอุดหนุนอยู่ ทีนี้เนี่ย พอขาย พอขายของได้ พอขายของได้เนี่ย จากที่ทุกคนเริ่ม เริ่มจากศูนย์เนี่ยนะ น้าต่ายก็ไม่มีอะไรหรอก เออ น้าต่ายก็ไม่ได้ ไม่ได้ขายของ ไม่ได้แบบมีตัง ตอนนั้นไม่ได้ทำ YouTube ด้วยซ้ำ ตอนนั้นไม่ได้ทำ YouTube ด้วยซ้ำ ยายก็ลงทุนไปให้หมื่นหนึ่ง เมื่อผู้สูญเสียขายของได้ ไปนั่นไปนี่ขาย คือเริ่มละ เริ่มที่จะ เริ่มที่จะกดขี่ข่มเหงแล้ว เริ่มที่จะว่าเฮ้ย พวกมึงอย่าขายนะ กูจะไม่ให้พวกมึงขาย พอมีเงิน พอมีเงิน พอเริ่มมีรายได้ พอเริ่มมีเงินเข้ากระเป๋า นิสัยเปลี่ยน พอมีเงินเข้ากระเป๋านิสัยเปลี่ยนเลย อืม เสื้อ เสื้อหมาปลาส้มเนี่ย ที่ไปทำ ที่ไปทำมาเกือบหมื่น หมื่นกว่าบาทเนี่ย ยายคิดว่า ยายเนี่ยคิดว่า อีผู้สูญเสียน่าจะขาย ขายเสื้อช่วยหน่อย อืม คำพูดคำหนึ่งที่อีผู้สูญเสียพูดนะ เขาบอกว่า เดี๋ยวจะเก็บค่าลิขสิทธิ์ เดี๋ยวจะเก็บค่าลิขสิทธิ์หมามัน ที่แรก ที่แรกเนี่ย ยายสมควรก็นึกว่า ก็นึกว่ามึงพูดเล่น นึกว่ามึง มึงน่ะพูดเล่น เออ นึกว่ามึงหยอก จะเก็บค่าลิขสิทธิ์หมาปลาส้มมัน ไม่ได้อนุญาตให้เอาหมาปลาส้มไปทำเสื้อ มาหากิน อืม มึงคิดได้ยังไง <coughs> มึงคิดได้ยังไง <coughs> จากนั้นต่อมาเนี่ย จากนั้นต่อมาคือมึงไม่ขายเสื้อ ไม่ขายเสื้อหมาปลาส้มช่วย ช่วยเลย แม้แต่จะหยิบมาไม่ กูไม่ขายช่วย แต่เวลาขายกระเป๋านกฮูก กูต้องไปนั่งขายช่วยมึง ต้องขายของมึงก่อน ต้องขายผ้าคามก่อน ขายผ้าคลุมไหล่ก่อน แต่พอจะมาขาย แต่พอจะมาขายเสื้อหมาปลาส้ม มึงไม่ขาย มึงไม่ให้ขาย พอกูจะขายปั๊บ พวกมึงหนี แล้วแต่มึงเลย มึงขายไปเลย กูกลับแล้ว กูขายหมดแล้วของกู อ่ะทำไมไม่ขายช่วยล่ะ กูไม่ได้อนุญาตให้มึงเอาหมาปลาส้มไปทำเสื้อนี่ หมากูนะเว้ย เออ ก็นึกว่ามึงพูดเล่นนะ มึงไม่ขายช่วยจริงๆเลยนะ เออ